คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านและมิตรรักนักปั่นทุกท่านกันด้วยนะฮะอยู่กับผมในช่องตี๋ติดปั่นกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเว็บ Slot2Play กันอีกแล้วนะฮะแล้วก็กับเกม Cocktail Night ในค่าย PG นะฮะกับทุน 5,000 บาทนะครับผม ก็มารุ้นรับชมไปพร้อมกันเนาะสำหรับเกม Cocktail Night ในค่าย PG นะฮะและสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมไม่แนะนำให้ทำตามหรือลอกเลียนแบบนะครับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีไม่ควรเข้ามารับชมนะครับผม โอเคผมซื้อใน feature ใน bet 12 บาทราคา 900 บาทมาก่อนเลยนะฮะ เพื่อเป็นการเปิดหน้าราย feature ฮะ 5 ตัวเลยครับผม scatter ผม 12 free spin นะครับ ลุ้นกันเนาะว่าจะได้กำไรหรือเปล่านะครับ สวย โอ้โห ตัววายโคตรเยอะนะครับ ดีนะครับ ถือว่าหน้าร้ายเปิดได้ดีเลยนะครับ ดีหรือเปล่าไม่รู้ฮะ <laughs> ต้องรอดูต่อครับ <coughs> ฟืบ10สวยครับวาย3ตัวอีกแล้วครับทุกคน เด็ดมาก คิวโอ้โห โคตรแจ๋วโคตรแจ๋วครับ ทุนต้องมาละทุนต้องมาคืนละ โอ้โหสวย สวยครับ สวยครับ ปึ๊บ โอเคทุกคนทุนคืนแล้วนะ ลุ้นกำไรครับผมอีก9 free spin นะครับ <coughs> เอาเงียบเลย พอได้ทุนคืนปั๊บเงียบเลยนะฮะ โอ้โห10มาครับผมวาย2ตัว จังหวะนี้คูณ26เน้นเน้น เน้น406 บาทนะครับ โอเคมาสวยวายช่อง2น้ำเขียวครับผม324แจ็คเกอร์บอมครับผม158มาอีกครับผม216โอ้โห แจมแจมแจม กำไรพันกว่าแล้วนะครับ ใช้ได้เลยน่าจะ1,200ละ โอเคครับผม spin สุดท้าย <laughs> บาทเดียวเนี่ยครับ <laughs> แค่ผมว่า free spin นี้ก็ได้ไปทั้งหมด 2,100 บาทเนาะ ถือว่าเป็นการเปิดหน้า live feature ได้ดีเลยนะครับผมได้กำไรมา 1,200 บาทนะครับ โอเคมาเต็มๆครับผมจังหวะนี้ J ครับผม Y ช่อง3เกมนี้รู้สึกว่าตัว Y จะเข้าดีมากๆเลยนะ ตัว Y ก็จะอยู่ในกรอบสีกรอบคล้ายๆกรอบไม้สีทองนะครับผมนะ แล้วก็ข้างในจะเป็นรูปเงาของผู้หญิงนะครับผมของแม่สาวบาร์นั่นเองนะครับ โอเคครับไปดูกันเรื่อยๆเนาะวันนี้เราจะได้กำไรกันสักเท่าไหร่นะ ไม่รู้ว่าตอนนี้มีอยู่1,000แล้วล่ะ เก็บตุนไว้ก่อนนะครับ <coughs> ซื้อ feature ไป ซื้อ feature วันนี้น่าจะดีนะเพราะว่า feature แรกก็ทำได้ดีเลยนะครับ5ตัวไป ขออะไรได้แบบนั้นจริงๆ12 free spin เหมือนเดิมนะครับ ก็มาตรฐานเกมนี้ก็ scatter ลงแค่4ตัวก็ได้เข้า free game แล้วนะฮะ <coughs> รอบนี้ว่าไงวัยรุ่น สวย สวย10โหรอบนี้ไหลเป็นขี้เลยนะฮะ ไม่แตกเลยวาย3ตัว สวยคูณ6 268ใช้กระบอมโอ้โหช่อง2ไม่มี เสียดายเลย เสียดายเลยโอ้โหเต็มๆครับวาย2ตัว ครึ่งทางครึ่งจอไปฮะ700แจมแจมแจม โอ้โห เคหน่อยครับวายอยู่ลึกไปนิดนึง สปีดสุดท้ายฮะ โธ่เอ้ย ขาดทุนเลยทีนี้ เป็นไรครับผมต้องอัดให้ได้ครับผมนะ ทุนยังมีฮะทุนยังมี อัดให้เละให้ยับไปเลยกันไปข้างหนึ่งเลยนะครับ อัดกันให้ยับกันไปข้างหนึ่งอะ scatter เข้าไปแล้วนะครับผม โอ้โห ได้เข้า free game แล้วนะ รอบนี้ได้มาฟรีครับทุกคนถือว่าใช้ได้ครับ เพื่อเป็นการชดเชยหรือเปล่าไม่รู้นะ ที่ <laughs> เราขาดทุนไปเมื่อกี้ เอาครับผม free game ฟรีนะผมน่าได้มาฟรีไม่ต้องเสียตังค์จะได้กำไรหรือเปล่า เข้าดีไหมแม่ อึ๊บแม่ อึ๊บแม่ โหวายไหลเป็นขี้เลยเอาคิวสวยครับผมอันนี้วาย3ตัวเต็มจอครับผม2,600ใช้กระบอมอีกนี่ไง2,700โอ้โหแล้ววายยังอยู่วายยังอยู่อีก1,600โอ้โหแล้วรอบนี้ครับผม big win ไปที่เท่าไหร่ครับ โห โคตรจับเลยบอกเลยครับ โอ้โห ฟังไม่ไหวนะครับ อย่างเฟี้ยวเลยเนี่ย 7,136 นะครับผมเป็น super mega win นะฮะ โหฟรีเกมฟรีกำไรแตกยับครับ คิวมาครับผม10ไม่หล่นอีก ฟืบ วายทองสองวายช่องสอง <coughs> โอเคครับผม ฟรีเกมฟรีก็ได้ทั้งหมด 7,300 บาทนะ โหกำไรขึ้นไปยับเลยนะครับ กำไรน่าจะได้สัก 8-7,000 นะตอนนี้ ไปต่อกันอีกสักหน่อยแล้วกัน เผื่อจะได้ตัวฟรีเกมอีกสักรอบนะครับ bet 100เลยขยี้ไป ขยี้เลย เราจะมาทำการขยี้นะฮะ เราจะมาทำการขยี้มัน scatter เข้าเลยเพื่อน เข้าไหม เข้าไหม เข้าไหมเพื่อนโอ้โหเงียบกริบ เงียบกริบ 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 เฮ้ย 1,000 บาทหายไปกับตาครับผมละดูครับผม รอบนี้จะเป็นการซื้อรอบสุดท้ายของผมนะครับได้ก็ได้ครับผม ถือว่าได้กำไรแต่ถ้าไม่ได้ก็สมควรจะเลิกครับทุกคนนะ <laughs> โหย จะคุ้มไหมเนี่ย เมื่อกี้ได้กำไรตั้งเยอะแล้วนะ แล้วก็ตอนนี้ก็กลายเป็น ต้องลุ้นแบบจัดหนักจัดเต็มแล้วล่ะครับ สวยวาย2ตัวเต็มจอครับนี่ไงห่างพันโอ้โห น่าจะได้นะ หน้าลายเหมือนจะดีครับทุกคน ตอนนี้แบบไม่รู้เลยว่าจะแตกหรือไม่แตกนะครับผมนะเอาใจยากมาก <coughs> แม่สาวบาร์ฮะ ช่วงนี้กำลังแจกโชคแบบ big win big win เลยนะ แตกสิเพื่อนสวยโอ้โหวายยังเยอะ เต็มจอไปดิ8,000โอ้โห วายเรียงกันไปตับยับเยินเลยนะครับ อย่างเฟี้ยวครับผม เอาครับผมอีกได้กำไรนะผมนะอีก7 free spin ครับผมได้ลุ้นกำไรเพิ่มเลย ตอนนี้น่าจะเป็นฟรีเกมสุดท้ายแล้วล่ะนะครับ เพราะว่าแตกขนาดนี้เนี่ยครับ จะมีแตกต่อหรือเปล่าแค่นั้นแหละ โดนชุดใหญ่เข้าไปแล้วนะครับ เงียบวืดวืดเลย วืดจัด เอา10มาครับผมวายช่อง3โดนไปนี่200ปึ๊บ โอเค spin สุดท้ายฮะ จบเกมนะครับผม โอเคครับผมก็ได้กำไรกันเกือบหมื่นอยู่นะใช่ไหม 11,000 บาทนะครับผมรอบนี้ผมได้ไปทั้งหมด 11,000 แล้วก็ รางวัลรวมก็กำไรน่าจะ 9,000 เนาะโอ้โหเกือบหมื่นเหมือนกันนะอีกนิดเดียวเอง ก็โอเคครับทุกคนก็ขอจบคลิปเลยกันสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะฮะแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ